มีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า รางวัลนะครับ
สวัสดีนะครับผม
อันดับหนึ่งก็หนึ่งแสนนะครับอันดับสองนี่
วันนี้นะครับผมน้องออมสินก็
สองหมื่น นะครับแล้วก็สามถึงสิบห้าอันดับละ
มาร่วมแข่งขันนะครับผม
สี่พันบาท
แมตช์ แสนนะฮะแมตช์เงินแสนนะครับบ่อตกปลาเด็กวัดนะครับผมของเอ่อคุณน็อตนะครับผม
แล้วก็ในสายปลาไซส์รองเรือน้ำหนักไม่เกินเจ็ดจุดห้าศูนย์นะครับไซส์รองนี้เจ็ดจุดห้าศูนย์ อันดับหนึ่งก็
นะครับ
หนึ่งหมื่น บาท อันดับสองถึงสิบนะครับอันดับละ
ค่าสมัครสอง
สี่พันบาท
พันบาทนะครับ
แล้วก็ในสายปลาน้ำหนักสูงที่สุดนะครับใช้ปลาสวายอย่างเดียวนะครับอันดับหนึ่งก็
ลุ้นเงินรางวัลไซส์เอกนะครับห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมนะหนึ่งแสนบาท
ห้าพันบาท
แล้วก็มีไซส์รองเจ็ดจุดห้า
สองสามสี่และห้าอันดับละสองพัน
นะครับผม
นะครับ แล้วก็ในช่วงพักเที่ยงนะครับ
นะครับ
พักครึ่งก็จะมีการแข่งขันปลารวมนะครับ ปลารวมบุคคลนะครับ ตกเองวิ่งเองนะครับ อันดับหนึ่งก็ ห้าพัน บาท อันดับสองก็ สามพัน
อืม พอดีผมก็
สำหรับวันหยุดพิเศษวันนี้นะครับสิบสามตุลาคมนะครับ
ให้ได้ฟังในส่วนของเอ่อพิธีกรนะครับผมที่เป็นกรรมการอยู่หน้าตาชั่งนะครับผมแจ้งรายละเอียดรางวัลนะครับผมแล้วก็กติกานะครับของบ่อนะครับผม
ค่าคันวันนี้นะครับแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ นักกีฬาท่านใดเอ่อยังตัดสินใจอยู่ยังสนใจนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับ ใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับชำระเงินเรียบร้อยก็ บัตรแข่งขันกับสติกเกอร์นะครับ บัตรแข่งขันท่านก็ ต้องพกติดตัวไว้ตลอดนะครับ เวลามาชั่งปลาหรือจะใช้ใครมาชั่งต้องให้เขาถือบัตรมาด้วยนะครับ สติกเกอร์ก็ แกะติดส่วนไหนของคันเบ็ดก็ได้นะครับ ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ถ้าแกะไปแล้วดูว่ากาวมันไม่แน่นหรือยังไงครับ ดูว่าท่าทางจะหลุดแน่ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมพันเอ่อเทปใสให้ใหม่ นะครับ เพราะวันนี้อากาศมันชื้นด้วยนะครับ ฝนพรำๆ กติกาของทางบ่อเราก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็เบ็ดตัวเดียวนะครับ เบ็ดตัวเดียว เกี่ยวส่วนไหนก็ชั่งได้นะครับ ไม่ผิดกติกา ด้านนอกสามารถปลดเบ็ดมาได้เลยนะครับ เวลามาชั่งปลา เราขอความกรุณาแค่ปลาทุกตัวพยายามใส่เปมานะครับ หรือสวิงก็ได้นะครับ เพื่อการสะดวก แล้วก็การถนอมปลาด้วย ถ้าท่านต้องการเพิ่มน้ำหนักปลานะครับ พยายามอย่าเอาปลาจับคลุกดินนะครับ จนดูดูน่าเกลียดนะครับ ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านต้องการเพิ่มหนักก็ใช้การจุ่มน้ำนะครับ เดินถึงหัวโค้งซ้ายขวานะครับ ก่อนเข้าโค้งทางตรงนี้จุ่มได้เลยนะครับ เอาให้เต็มที่นะครับ ท่านต้องการมากขนาดไหนก็จุ่มตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าเดินมาถึงด้านหน้านี้เราไม่อนุญาตให้จุ่มแล้วนะครับ ถ้าต้องการจุ่มก็ซ้ายขวา หัวโค้งซ้ายขวานะครับ จุ่มได้เลย
นะครับ นั่นก็เป็นเสียงของทาง กรรมการนะครับผมผู้ช่างป่านะครับ
ปลาทุกตัวนะครับเวลาถึงหน้ากิโลนี่ก่อนขึ้นชั่ง เราก็จะทำการมัดปลาทุกตัวนะครับ แล้วก็ถึงเอาปลาขึ้นชั่ง ปลาตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไปดิ้นบนกิโล เชือกกระเด็นหลุดนะครับ เราจะจับปลาออกมาแล้วก็มัดใหม่ แล้วก็ชั่งใหม่ ปลาพระเอกอย่าลืมนะครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแสนบาท ตัวสุดท้ายนะครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกประเดิมเลยนะครับ จากบ่อตกปลามะหนึ่ง ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ บ่อตกปลามะหนึ่งก็ บ่อเพื่อนเดิมนะครับ หรือว่าบ่อ บางมดนะครับ อยู่ซอยพุทธบูชาซอยสามสิบหก สวัสดีครับผม
อ่านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้านะฮะ ณ บ่อตกปลาเด็กวัดนะครับวันนี้ ก็มี หลายท่านหลายทีมงานนะครับผมมาร่วมแข่งขันกันนะครับผม
ตัวนี้ห้าเก้าแปด
ทางกรรมการก็แจ้งกติกานะครับผม ในการบันทึกน้ำหนักปลานะฮะ กติกาในการแข่งขันนะครับผม วันนี้ฝนโปรยหน่อยนะฮะ พายุเข้านะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับ เกี่ยวกับนักกีฬาตกปลาทุกๆท่านนะครับผม
ตัวนี้จากบ่อตกปลากังหันลมนะครับ ห้าหนึ่งหก
นะครับ อากาศดีครับลมพัก
บ่อไหนนะครับมีรายการแข่งขันนะครับก็เอาฝากรายการมาได้เลยนะครับ
ฝนปล่อยๆนะครับผม นะครับ
ตอนนี้เห็นมี สามสี่บ่อแล้วนะครับ
สำหรับบ่อนี้นะครับผมสุภาพสตรีนะครับผมลด
ช่วงจังหวะบ่ายๆนะครับเดี๋ยวผมก็ไล่เรียงให้ทราบกัน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกเหมือนกับ ผู้ชายนะครับผม มีสิทธิ์รับรางวัลทุกช่องเหมือนกันนะครับ
วันนี้ก็สายฝนก็โปรยปลายลงมาสักนิดหน่อยนะครับใครอุปกรณ์ป้องกันก็เรียนเชิญเลย
นะครับ อ่า
ตัวนี้ห้า จุด หกหกนะครับส่งบัตรก่อนนะครับห้าหกหก
อ่าตัวแรกเลยนะครับ ห้าหกหก นะครับผม ก็ยังอยู่ในช่องนะครับผม ห้าหกหก เล่น ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ไม่เกิน ห้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมนะครับ โอเค ก็รายงานสถานการณ์ อ่า ตอนนี้เท่านี้ก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ